ผัดกะเพรา ผัดกระเพราหมูใส่หน่อไม้ส้มเรียบร้อยพี่น้องพร้อมเสิร์ฟ สบายดีทุกคน สวัสดีทุกคนเนาะคลิปนี้เฮาสิพาทุกคนมากินเมนู ผัดกะเพราผัดกะเพราพริกแห้งพี่น้อง สิลองเฮ็ดกะเพราถาดเบิ่ง ลองเปลี่ยนอาหารเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ <laughs> นี่เฮาสิผัดกะเพราหมูใส่ ใส่กับหน่อไม้ส้มแหน่พี่น้องแล้วก็ใส่หอมใหญ่แล้วก็ใส่ ต้นหอมนำพี่น้องใบกะเพรานี่อันนี้อันนี้หมูสับหมูชิ้นพี่น้องเฮาเตรียมเรียบร้อย ไปนี่แหละไฟกำลังเดือด ไปเข้าเรื่องผัดกันเลยพี่น้อง อันนี้น้ำมันน้ำมันที่เฮาเจียวไข่พี่น้องนี่ เฮาเจียวไข่บ่ได้บ่ได้เจียวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ น้ำมันเจียวไข่เฮาก็มาผัดต่อได้เลยพี่น้องพริกลงเลยบาดนี้ เตรียมจามแน่นอนพี่น้องเอ้ย <laughs> เตรียมจามเลย อื้อหือ โอ้ โอ้ย นี่เดี๋ยวเอาหมูลงเลยพี่น้อง ได้ละ เอาหมูลงผัดก่อน เขาจะใส่น้ำหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันแห้ง ใส่หอมใหญ่ไปก่อนพี่น้องเพื่อมันสุกนี่ ต้นหอมใส่ไปเลยใส่หน่อไม้ส้มไปนิดนึง นี่ ใบกะเพราเดี๋ยวเราใส่ที่หลังพี่น้องเลย ใส่แล้วก็ขึ้นเลยใบกะเพรา เดี๋ยวเราสิปรุงเลยเดี๋ยวบัดนี่ ใส่น้ำมันหอย นี่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวพี่น้อง น้ำปลา นี่แหละใส่ชูรสแป้งนัวพี่น้อง รสดีบาดนี่ รสดีเขาก็เอามือจกเอาเนาะ <laughs> มันแข็งพี่น้อง ซิมเบิ่งพี่น้องบาดนี่ โอเคเลยพี่น้อง ใส่กะเพราไปเลยบาดนี่ ใส่ปุ้ย เกือบเต็มหม้อพี่น้องไอ้บัดใส่ผักไปเลย เทเลยบาดนี่ กะเพราห่อนๆโอ้ย พี่น้อง ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูใส่หน่อไม้ส้มเรียบร้อยพี่น้องพร้อมเสิร์ฟสบายดีสวัสดีทุกคนอีกทีหนึ่งอย่างเป็นทางการเนาะนี่ เมนูผัดกะเพราพริกแห้งใส่หน่อไม้ส้มเฮาพี่น้องเรียบร้อย ผักเฮาสิได้เป็นแครอทพี่น้องแล้วก็ แล้วก็ผัก ผักกาดผักสลัดแม่นมั้งผักกาดเนาะ <laughs> นี่แหละ ข้าวเฮาก็ตักมาจานเดียวแบบแล้วเลยพี่น้องบ่ต้องเติมจานใหญ่ๆเลย กะเพราจานใหญ่ข้าวก็จานใหญ่มื้อนี้มา ลงมือ ช้อนเอามาตั้งสามอย่างพี่น้อง ย่านบ่สนัดย่านบ่ถนัดแบบนี้สิเอาแบบนี้นะ <laughs> ลองเบิ่ง เบิ่ง นี่กะเพราเฮากะเพราซดน้ำพี่น้อง มาเด้อ โอ้ย เบิ่ง คำแรกแหกมานพี่น้อง กินข้าวแลงพี่น้องมื้อนี้ นี่เบิ่ง อืม คำเสนอได้นี่คำแรกแหกมานอุ้ย เหี้ยน้ำพี่น้อง อืม อืม มึง อื้อหือ แครอทนี่มักกินอยู่พี่น้อง <coughs> มันหวาน อืม ลืมไข่เจียวพี่น้อง อืม ว่าแล้วลืมยัง <laughs> เดี๋ยวไปเอาไข่เจียวกันแป๊บหนึ่งพี่น้อง โอเคพี่น้อง มาเลยนี่ ไข่เจียวเฮา นี่พี่น้อง มันสีบังเนาะ มา ยาวยาวยาวต่อเฮา นี่ เบ้าคำนี้ใหญ่ดูพี่น้องเอ้ย กะเพรานี่ต้องคู่กับไข่เจียว อืม แม่นบ่ บ่แม่นไข่ดาวบ่เนาะ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ ไข่ดาวก็ได้ ไข่เจียวก็ดีพี่น้องเอ้ย อืม ผัก ผักอันนี้เฮา <coughs> กินเป็นหัวพี่น้อง กินเป็นหัวโลด กินบ่เบิดมันจังบ่เสียง่ายเวลาเข้าตู้เย็นเนี่ย อืม อืม อื้อหือ ไข่เจียวเนี่ยเขาใส่น้ำปลาร้านำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง อืม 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 ซดน้ำนำ สุดยอด อืม หวานพี่น้อง เขาพาแล้วเขาไปแช่ตู้เย็นไว้แช่ตู้เย็นไว้ มันกรอบ หวาน เกลือ อืม อื้อหือ แซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ว่า เบิ่งทรงคือสิบ่เบิดเลยแหละ <laughs> ตักมาหลายโพดนี่ อืม กะเพราถาดบักใหญ่เนาะ อืม อิ่มพี่น้องเว้ย ตักมาหลายโพด โอเคเนาะพี่น้อง คันสั้นคลิปนี้เฮาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ จังได๋ก็ขอบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมแวะเข้ามาเบิ่งช่องของเฮาคลิปของเฮาฝากคือเก่าพี่น้องกันพี่น้องท่านใดมักคลิปของเฮาชื่นชอบคลิปของเฮากะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องของเฮานี่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ตัวนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสบายดี